สบายดี by tan สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า Hello everyone, welcome to my channel นะคะ คลิปนี้นะคะป้าทานก็จะขออวดสวนน้อยๆของป้าทันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะคะ ก็เห็นสวนดอกไม้ต้นไม้ของตัวเองก็สวยๆนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาอวดนะคะ ต้นนี้ก็คือเป็นต้นเบอร์กินของป้าทันนั่นเองนะคะ แต่ป้าทันก็สงสัยสงสัยนะคะว่าใบที่มันออกมาใหม่อะทำไมใบมันมันไหม้อะป้าทันก็ไม่เข้าใจนะคะ อันนี้ก็เป็นอโกนิมาของป้าทันเองค่ะ ป้าทันปลูกไว้เยอะเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการอวดอโกนิมานะคะ เป็นหลายๆสายพันธุ์เลยค่ะ แต่อย่าถามเลยนะคะว่าสายพันธุ์อะไรมั่งแล้ว ป้าทันจำไม่ได้แล้วพี่น้องจ๋า อันนี้ก็เป็นต้นเศรษฐีใหม่ของป้าทันเองค่ะ ตั้งแต่ได้น้องมายังไม่เคยอวดเลย ส่วนนี้ก็เป็นต้นพญาจงอางนะคะ ปลูกไว้กันงูเงี้ยวเคี้ยวตะขอเข้าบ้านนะคะ เขาบอกว่าตามโบราณนะคะ ช่วยได้เยอะเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอาโกนิมาอีกสองต้นนะคะ อย่าถามนะคะว่าสายพันธุ์อะไร จำไม่ได้แล้ว อันนี้ก็เป็นอาโกนิมาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้นเขาใหญ่แล้วนะ แล้วป้าทันก็ปลูกไว้สองต้นนะคะ ตอนแรกก็มีสามต้นนะ แล้วมันหักป้าทันเอาไปปลูกไว้อีกที่หนึ่งอีกค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นแก้วสารพัดนึกนั่นเองนะคะ เขาเป็นโรคใบเชื้อรากินใบนะคะ ป้าทันก็ตัดใบทิ้งเหลือสองใบ แต่ว่าเขาก็มีต้นใหม่ขึ้นมาใหม่นะคะ สองต้นนะคะ กว่าจะได้สองต้นนี้ขึ้นมาใหม่ ป้าทันก็ปลูกไว้เกือบสองปีนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นเสน่ห์จันขาวที่ป้าทันทำคลิปไปแล้วนะคะ น้องก็ปลูกขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ ส่วนที่เห็นหยิบๆจับจับจับออกเนี่ยก็คือต้นออมเพชรของป้าทันนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นกระดูกมังกรขาวนะคะ วันนั้นโดนฝนเข้าไปต้นไม้ใหญ่หล่นทับกิ่งหักน่าเสียดายเสียดาย อันนี้ก็เป็นต้นอโกนิมาอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ เป็น อันนี้เป็นโพเงินนะคะ อันนี้ก็เป็นเศรษฐีก้านทองนะคะ มีอยู่ต้นเดียวพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นครีบปลาวาฬนะคะ สองต้น เพื่อนให้มาสองใบ ดูดิ มันขยายออกมาเยอะเลยนะคะ ครีบปลาวาฬเป็นไม้ฟอกอากาศอีกชนิดหนึ่ง อันนี้เศรษฐีเงินล้าน นี่ก็เป็นอโกนิมาอีกหนึ่งสายพันธุ์ อันนี้ก็เป็นต้นคารันโชค่ะ ตอนแรกก็ไว้ข้างนอก แต่ว่าป้าทันต้องการพื้นที่นะ ก็เลยมาไว้ด้านในนะคะ น้องเขาขยายเยอะมากเลย เยอะจนไม่มีที่จะปลูกค่ะ ต้นคารันโชเนี่ย อันนี้ก็เป็นเสน่ห์จันหอม อันนี้ก็เป็นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดนะคะ เพื่อนให้มาค่ะต้นนี้ ไม่รู้ว่าคืออะไร อันนี้ก็เป็นพญาจงอางนะคะ อันนี้ก็เป็นเสน่ห์จันทร์เขียวค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นคารันโช เยอะ ป้าทันบอกว่าเยอะมาก เยอะจนไม่รู้จะปลูกไว้ที่ไหน ไม่มีพื้นที่ให้เขาปลูก ไม่มีพื้นที่ให้เขาไว้นะคะ เพราะว่าบ้านป้าทันเล็กก็เลยมาเสียบไว้ตรงนี้หนึ่งต้นนะคะ มีดินตรงไหนว่างๆป้าทันก็เสียบ แล้วก็แคคตัสของป้าทันนะตายเกือบจะหมดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เหลือแค่นี้แคคตัสของป้าทันนะ ส่วนไอ้พวกนี้ดีนะ มันได้น้ำหน่อย มันฟื้นคืนชีพขึ้นมานะคะ อันนี้มันเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เขาบอกว่าให้ปลูกไว้ในร่มนะคะ แล้วเขาจะไม่ เขาจะไม่โต แต่ว่าเขาจะแตกออกด้านข้างเป็นพุ่มสวย ป้าทันก็เลยหยิบมาจากข้างนอกเอาไว้ในบ้านค่ะ มีสี่ห้าต้น อันนี้ก็เป็นเสน่ห์จันทร์เขียวนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านพญานาคราชของป้าทันเอง กำลังสวยมีดอกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นสายใยรักของป้าทันเองค่ะ อันนี้ก็เป็นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นเงินเงิน อันนี้ก็เป็นอะไรอะ กวนอิม กวนอิมพันมือประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นบอนสี สาวน้อยประแป้งนะ ตัวเนี้ยสาวน้อยประแป้งนะคะ บ้านของป้าทันนะปลูกเยอะมาก เยอะจนไม่มีที่จะไว้แล้วค่ะ อันนี้ก็วันนั้นเจอลมแรงนะคะ ตก ตกลงมาจากข้างบนเลยค่ะ นอนแอ้งแม้งอยู่ข้างล่างเลยต้นนี้ นี่นี่มองจากด้านนอกออกไปก็จะประมาณนี้นะคะ บ้านของป้าทัน สวนน้อยๆของป้าทันก็จะประมาณนี้เองค่ะ ตอนแรกเลยป้าทันปลูกไว้เต็มเลยนะคะ เหลือพื้นที่ไว้นิดเดียว แต่ตอนนี้ป้าทันก็จะเอารถขายไอติมเข้าบ้านแล้วนะคะ ก็ลองเปลี่ยนดูดิ ไปดูซิว่าอะไรอาชีพอะไรที่เหมาะกับเราตอนแก่นะคะ บางทีอาชีพทำเล็บอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้มั้ง ป้าทันก็เลยจะลองไปขายไอติมดูนะคะ ก็มีแต่ไม้มงคลดูต้นเนี้ย เจอฝนเข้าไป ดินแหว่งเลย เป็นน้ำฝนตกมาจากหลังคาตรงกระถางน้องพอดีเลยเสน่ห์จันทร์ของป้าทัน อันนี้ก็เป็นบ้านมหาลาภนะคะ ออกดอกขึ้นมาสามกิ่งแล้ว ต้นเล็กๆแต่ออกดอกมาสามกิ่งแล้ว ว่านมหาลาภของป้าทันใส่จะรวยและ อันนี้เป็นต้นพญาเสือโคร่งนะคะ แล้วก็จะให้ดูด้านนอกค่ะ ต้นไม้หน้าบ้านของป้าทัน ก็มีบอนสีนะคะ แล้วก็มีนี่นกน้อยนำโชค ขอน้องเข้ามาเสียบนะคะ ก็มีนกมาสองตัวแล้ว ส่วนไอ้ต้นเนี่ย แบล็กเมจิกมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย มันขึ้นอยู่ในกระถางเดียวกัน เนี่ยสงสัยจะได้ดึงทิ้งแล้ว อีตอนมันนั่นก็แพงๆนะ แบล็กเมจิก พอได้มาแล้วก็โอ้ยราคาตกนี่คารันโช มีดินว่างตรงไหนป้าทันก็เสียบค่ะ นี่ต้นโป๊ยเซียนของป้าทันนะคะ ป้าทันปลูกแล้วมันไม่มีดอกอ่ะ ต้นโป๊ยเซียนอ่ะ ตอนมากับเขามันก็มีดอกนะ พอป้าทันเอามาปลูกมันไม่มีดอกค่ะ แบล็กเมจิกของป้าทันเองนะคะ นี่ก็เป็นกวักมรกตค่ะ เสน่ห์จันทร์โกเมน เสน่ห์จันทร์เขียว บอนสี เอามาไว้ข้างนอก <laughs> อันนี้เป็นยานะคะ อันนี้จะเป็นต้นยา สำหรับรักษามะเร็ง ก็หน้าบ้านก็จะมีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นบอนสี อันนั้นก็เป็นออมชมพูนะคะ ออมเงินชมพู นี่ ต้นออมเงินชมพูของป้าทันเองนะคะ แล้วนี้ก็เป็นภูชรุค่ะ อันนี้ก็เป็นลิ้นมังกรแคะนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นนะคะ บันไดเศรษฐีหรือว่าต้น ต้นตีนตะขาบนะคะ ปลูกไว้กันพวกตะคงตะขาบมาบ้านอะไรประมาณนี้ตามความเชื่อของคนโบราณนะคะ หน้าบ้านก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋า ส่วนที่เหลือนี่ก็จะเป็นไม้โปรดของป้าทันก็คือ เนี่ย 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 ฤาษีผสมป้าทันปลูกไว้เยอะเลย ดูดิ ก็คนมันชอบมันเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนะ อันนี้คือในส่วนของหน้าบ้าน อันนี้ก็เป็นบอนสีนะคะ เพิ่งย้ายออกมาจากในบ้าน อันนั้นก็เป็นอโกนิมา โกนิมานะคะ อันนี้ต้องมาอัด อันนี้ป้าทันต้องมาอัดเสียงเอานะ เพราะว่าเสียงที่ป้าทันอัดในคลิปอะมันเบา แล้วก็เสียงรถเสียงอะไรมันก็กลบเสียงป้าทันหมดเลยนะคะ
มาถึงตรงนี้แล้วป้าทันก็ขอขอบพระคุณทุกการรับชมเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม รับชมแล้วก็ขอให้มีแต่ความโชคดีร่ำรวยนะคะ Thank you for watching. See you later. เฮ้งๆรวยๆ ปังๆ ทุกบ้านทุกช่องนะคะ สวัสดีค่ะ